สำารับโอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัตไม่สมาทานพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจสงบอบรมให้เป็นสมาธิคือในอันดับแรกขณะที่รับฟังเสียง ตั้งใจฟังเสียงให้รู้เรื่องทุกถ้อยคำการตั้งใจฟังเสียงทุกถ้อยคำแสดงว่าจิตทรงสม,สมาธิเพราะว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจไว้ในอราอรมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะเวลานี้เราตั้งใจฟังเสียงถ้าหูได้ยินเสียงจิตรู้เรื่องตามก็ชื่อว่ามีอารมณ์เป็นสมาธิ ถ้าว่าท่านใช้ปัญญาพิจารณาไปตามกระแสเสียงด้วยื่อตามถ้อยคำในความที่กล่าวก็ชีอว่าเป็นการใช้ปัญญาในด้านวิปันสนาญาณน,นี่มีความสำคัญหลังจากพูดจบแล้วขบรรดาทา่านพุทธบริษัทพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิโดยการกำหนดรู้ลมใหายใจเข้าหาใจออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้จัดว่ามีรมเป็นสมาธิถ้าจะใช้คำภาวนาก็ให้ใช้คำว่าพุทธโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทอย่างนี้อารมณ์เป็นสมาธิขณะใดที่การรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้คำภาวนานั่นเป็นสมาธิสสมาธิเราก็จัดเป็นหลายระดับคือคณิกะสมาธิเรียกว่าสมาธิเล็กน้อยอุปจาระสมาธิสมาธิใกล้ก็ถึงปฐมฌาน ล้าขึ้นไป,ไปร,ระดับปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่เพื่อรมที่เป็นสมาธิจะอยู่ในระดับใดก็ตามก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของความดีเก็จิตเราตั้งอยู่นในกุศลอนบริการหนึ่งของบรรดาทาดาั้พุทธศาสนิกชนพยายามทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในพรมวิหาสรสี่เป็นปกติ ว่าเราจะมีความรักในคนอื่นและสัตว์อื่นนอกจากตัวเราเสมอได้ตัวเรา <c oughs> เราจะมีความสงสารเกื่อกูลเขาให้เป็นสุขตามกำลังที่เราจะพึงทำได้เราไม่มีอารมณ์อิจฉาหรือเสียกับคนอื่นเพรใครได้ดีก็พรอยินดีตาม ถ้าสิ่งใดเป็นเหตุเกิดมีสายเดินหน้ากฎของกรรมและกฎของธรรมดาเกิดขึ้นเราจะไม่มีความหวั่นไหวในจิตเนรุมอย่างนี้ธรรมดายท่านพุทธบริษัททรงไว้ได้ก็จัดว่าเป็นศูนย์กำลังใจที่มีความสำคัญที่สุดอันจะพึงก้าวเข้าไปสู่ความดีแต่หากว่าบรรดาจิตใจของบันดาลท่านพุทธบริษัท มีคติตรงกันข้ามคิดเห็นว่าคนอื่นเป็นศัตรูสำหรับเรามีอารมณ์ปรารถนาในการแกล่งแกล้งบุคคลอื่นในการเสียดสีด้วยวาจาบ้างแสดงการกายบ้างอย่างนี้เป็นต้นแล้วมีอารมณ์อิจฉาหรือเสียาบุคคลอื่นไม่เห็นเขาได้ดี อดทนอยู่ไม่ไหวเห็นคนอื่นได้ดีหาทางแก่งแกล้งกล่าววาจาเสียดสีก็ทบทกระแทกให้เกิดความช้ำใจอาการตรงกันข้ามกับพรมิหารสีแบบนี้เป็นปัจจัยให้ท่านั้นหลายลงอเวจีมหานรกเมืว่าเป็นอารมณ์ชั่วถ้าอารมณ์ชั่วที่มันจับอยู่ในใจตลอดเวลามันก็เป็นอจินตกรรม กรรมใดที่เป็นความชั่วที่เป็นอนชินตกรรมกรรมนั้นบันดาลให้เราลงเอเวจีมหานรกยิงนั้นก็มันดาท่านพุทธบรษัทุกท่านจงเว้นเสียถ้าจิตเราทรงพรมีหารสีได้ตลอดกาลก็ชื่อว่าเราสามารถคุมสิงของเราให้ปกติอยู่ได้ตลอดสามารถคุมสมาธิให้ทรงตัวคือจิตน้อมอยู่ในเกณฑงของกุศลตลอดเวลา และคุมมีปรัชนา่นาณด้วยเมื่อจิตเราเยือกเย็นมีแต่ความรักมีแต่ความสงสารปรารถนาในการเกื้อกูลมีความเชียออ่อนโยนมีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาไม่สิย้ไข่มีการวางเฉยไม่หวั่นไหวในเมื่อกฎของกรรมเกิดขึ้นอารมณ์จิตของเราก็มีความย็นอารมณ์จิตมีความสุข เมื่อจิตมีความเยือกเย็นจิต,จตมีความสุขอารมณ์สบายก็เกิดขึ้นเมื่ออารมณ์สบายเกิดขึ้นศีลมันก็ไม่ขาดสมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็แจ่มใสสามารถพิจารณาได้ตามเหตุตามผลที่สมควรคนที่ทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้ได้เป็นปกติผู้คนประเภทนั้นจะเป็นผู้ทรงชายก็ไม่ยาก เพื่อจิตมีความดีอยู่ในใด้กุศลทรงอยู่มันเป็นชาญอยู่แล้วจะบังคับจิตให้ทรงชายขนาดไหนก็ได้ตามอัตยาใสแล้วก็ใช้เวลาไม่นานยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรามีความปรารถนาจะเป็นพระอริยเจ้าก็เป็นไม่ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันเป็นดับต้น ในบรรดาท่นพุทธศาสน,นิกชนมาตั้งใจทำความดีก็จงอย่าคิดว่าเราจะสร้างความดีเค่แค่ความดีสามัญหรือที่เรียกกันว่าทำเป็นแค่ไปอุปนิสัยอันนี้ไม่สมควรมันจะเป็นการขาดทุนเกินไปในการที่บำเพ็ญเพียงความดี อารมณ์ของเราก็ควรจะตัวอย่างเลวที่สุดเราจะต้องตั้งอยู่ในพระโสดาบันเป็นอย่างต่ำเพราะว่าพระโสดาบันแบ่งออกเป็นสามชั้นเอินหนึ่งเอกพิชีมีอารมณ์เคร่งเครียดเป็นพระโสดาบันละเอียดสองสต,กตักตุเอของโกลังโกละเป็นพระโสดาบันอย่างกลาง สามสตาแตกตุงเป็นประสงค์ดาบันอย่างหยาบอย่างเลวที่สุดเราควรจะคิดว่าภายในสามเดือนในหกเดือนหรือหนึ่งปีเราจะทรงอารมณ์ความเป็นประสงค์ดาบันไว้ให้ได้นี่ควรจะตั้งใจอย่างนี้เพื่อการเจริญพระกรรมฐานเราทำเพื่อความดี อย่าคบกิเลสอย่าทำใจให้เป็นท่าของกิเลสมีการปฏิบัติเข้าถึงพระโสดาบันเบื้งตำ่ำที่เรียกกันว่าสตัตตขัตรงอันนี้พระพุทธเจ้ากล่าวาว่ามีสมาธิพอสมควรคือมีสมาธิเล็กน้อย แล้วก็มีปัญญาที่วิปัสนาพิจารณาวิพัสนายาเล็กน้อยก็สามารถเป็นประสดาบันไดเพราะจริงประสดาบันไม่ใช่ของสูงเป็นของธรรมดาที่เรียกกันว่าชาวบ้านชั้นดีถ้าพระอริยเจ้าเป็นสูงท่านกล่าวว่าเทะาโซดาบัน คือทำที่จะทำให้คนเป็นประโสดาบันนั้นเหมือนก็เหมือนกับของเด็กเล่นคือเป็นของทำง่ายง่ายถ้าเรามีพรหมวิหารสีไปจจำใจเราก็เป็นประโสดาบันได้แบบสบายถ้าเรามีความฉลาด <c oughs> แต่ถ้าหากว่าเราโง่ปล่อยให้จิตเป็นท่าเขากิ้เลสยังมีอารมณ์อิจฉาได้สิยาบุคคนอื่น อยากจะมีข้าเก่งข่าทำลายบุคคลอื่น,นให้มีความทุกข์ข้าดความไม่ตาปราณีมีอารมณ์อิจฉามีอารมณ์หวั่นไหวในกฎทองกรรมงสิงๆที่ธรรมดาอันไม่สามารถจะดีกเลี่ยงได้อย่างนี้จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงมโสดาบันแม้แต่เราจะเป็นคนเราก็ยังเป็นไม่ได้ เาวิสัยเขาจิตเป็นอบายภูมิคือเป็นวินสัยของสัตว์นรกเป็นวิสัยของเปรตเป็นวิสัยเขาสอสุรกายเป็นวิสัยขขาเศรษฐีฉันเานั้นอารมณ์ประเภทนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านบิสุสัมนเณนีอุบาสกอุบาสิกาจงเว้นเสียทรงพระมีหารสีให้เป็นปกติ นี่เรามาพูดถึงเรื่องการเป็นพระโสดาบันตอนนี้ไปแล้วก็จะใช้วิธีการอธิบายให้ละเอียดสักหน่อยเพื่อการเป็นพระโสดาบันที่บอก่าไม่ยากในอันดับแรกพระมันดาท่านพุทธบริษัทมีอารมณ์จิตคิดไว้เสมอว่าเราจะไม่สนใจกับจริยาของบคนอืน่น โดยเดียเขาไม่ไม่ไปก้าวไกยกัจจียาของใครไม่เข้าไปอิจฉาดิจยาบุคคลอื่นว่าบุคคลนี้กินมากเกินไปนอนมากเกินไปหลงในลาบเสกาละเกินไปบำเพ็ญเพียรดีเกินไปอย่างนี้เป็นตน้นคือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าจิตเราไปยุ่งอยู่กับเขาก็แสดงว่าเรานิยมอบายภูมิอย่างนี้ไม่ต้องมีใครแช่งและไปเองแบบสบายยจ้บบทพระสกิโกตีมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าจิตมันเร็วสภาวะของพพ้ของเพศเป็นพระแต่จิตเป็นจิตของอบายภูมิ จะสร้างความดีแบบไหนมันก็ดีไม่ได้คนที่มีจิตเร็วนี่เป็นว่าเราจะพยายามควบคุมจิตพวกเราไม่ให้ไปยุ่งกับเจิยาของบุคคลอื่นแต่ความจริงเรื่องนี้เราได้ยิงกันอยู่ทุกวันแต่ความเร็วของพวกเราเปลื่องกันได้หรือเปล่าในเระาการต่อไปเราตั้งใจไว้เสมอ ่็จะทรงศีลให้บริสุทธิ์โดยไม่ทำลายศีลเองไม่ยุยงส่งเ,เสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลไม่ยินดีไม่บุคคลอื่นทำลายศีลแล้วและเราจะมีจิตยอมรับรับถือความดีขององค์สมเด็จตัวสัมมาสพัพพธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์ เราไมีจิตตรงเฉพาะผลิธานคือการกระทําจิตทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมดใช้ทางเกลสัตว์ชี้ทางให้กแ่บุคคลผู้หลงทางแนะนำบุคคลผู้มีความโง่ถวายทางเกระสงค์บูชาพระตลไกลเกถึงความดีของบิดามารดารูบาอาจารย์เป็นตน้น เราทำอย่างนี้ทุกอย่างเราไม่หวังผลในการตอบแทนในปัจจุบันเรามีความต้องการอย่างเดียวคือสร้างความดีเพื่อสู่พระนิพพานเมื่ออารมณ์ที่กล่าวตามมาน,นี้จะเห็นว่าแปรอรมณ์ที่ต่ำมากแต่ท่านทั้งหลายก็จะลืมอารมณ์ที่กล่าวมาน,นี้เป็นอารมณ์ประโสดาบันโคสตตะขัตงุง ทำว่าสตาขาดตรงก็หมายความแล้วเราเกิดเป็นมนุษย์อิจ็าชติก็จบกิจเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ะว่าท่านนังหลายจะถามว่าเอาสมาธิจิตมาจากไหนก็จะต้องตอบว่าถ้าหากว่าท่านนังหลายคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระธรรมคิดถึงพระอริยสง์ ว่าท่านนั้งหลทั้งสามประการนี้มีความดีหาประมาณนี้ได้เราขอยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าโดยจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกอย่างและจะเว้นคำห้อยคำห้ามพรามที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามให้ปฏิบัติทุกอย่าง แล้วเราก็ยอมรับนับถือพระอรียสฆงสาวกเพื่อท่านมีความดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วท่านท่านปฏิบัติตามเป็นความดีที่เป็นทรงความบริสุทธิ์มีจิตเป็นสุขมีอารมณ์เป็นสุขอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าชั่นเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ฝ่าฝืนข้อห้าม และก็พยายามปฏิบัติตามความดีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ <c oughs> ถ้าว่าบรรดดท่านพุทธบริษัทท่้นหลายคิดอย่างนี้ไว้เป็นปกติถึงแม้ว่าท่านจะไม่กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกท่านจะไม่ภาวนาว่าพุทธโทธธรรมโมสังโฆก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิ ในพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมาฐานสังขานุสติกรมฐานััวจิตเราทรงตรงอยู่ในความดียอมรับนับถือความดีของพระพุทธธรรมพระสงฆ์นี่เป็นองค์สมาธิที่มีความสำคัญแค่ที่เรานั่งภาวนาเพื่อจิตสงบเฉพาะเวลา แต่พอลืมตาขึ้นมาก็ปล่อยอลมลอยไปในสถานที่ต่างๆเป็นปัจจัยของความชัว่วคือไม่ยอมเคารพในศีลไม่ยอมเคารพในธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำการหลับตาสักแสนปีด้วยโกรธชาติก็ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์มันมีอย่างเดียวคืออารมณ์ส่งความดีตอนนี้เมื่อในเมื่อเรายอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมประสง์เป็นปกติไปเรายอมรับนับถือท่านเราก็ต้องส่งศิลห้าและศิลของตนเองให้บริสุทธิ์ระมีศิสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์เมนมีสิลสิบบริสุทธิ์ กครวาดมีสินห้าบริสุทธิ์นี่เราว่ากันขั้นระโสดาบันสำหรับสินแปดนั้นเป็นสิ่ของพระอนาคามีใน,นเมื่อเรามีสินบริสุทธิ์สินนั้นมันบริสุทธิ์ยากถ้าอรมณใจเราต่าถ้ามีอารมณ์เลวสินจะบริสุทธิ์ได้ต้องมีอารมณ์เยือกเยน็นคือมีอารมณ์เหมือนน้ำไม่ใช่มีอารมณ์เป็นไฟ ทั้งนี้ก็เพราะว่าต้องมีใจประกอบไปด้วยความรักเห็นคนและสัตว์เป็นที่รักของเราทั้งหมดจ,จิตตั้งประกอบไปด้วยความกรุณาความสงสารเห็นคนและสัตว์เราเห็นว่าทุกท่านเป็นคนที่เราควรจะสงเคราะห์ทั้งหมดตามกําลังที่เราจะเพึ่ททาได้อารมณ์จิตเราจะอ่อนโยน ไม่หวั่นไหวไในความชั่วรอยยินดีในเะมื่อบุคคลอื่นได้ดีไม่ช้าดิสหยาบุาคคลอืน่นไออารมณ์อิจฉาดิสหยาเนะี่ยมันเป็นอารมณ์ของสัตว์นรกมันมีต่ความเร่าร้อนอารมณ์ที่มีจิตอิฉาไม่เสียใครเป็นอารมณ์เยือกเย็นเป็นอารมณ์ของสวรรค์เป็นอารมณ์ของพรหมเป็นอารมณ์ของปิงพันธ์ แล้วเราก็มีรุเบคขายาาหมายความว่ารู้ว่าสิ่งใดที่มันเป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นี่ถ้าผมวริหารสี่มีแก่บุคคลใดบุคคลนั้นหาความเลวไม่ได้มีแต่ความดีการที่จะคิดฆ่าสัตว์ชีวิตก็ไม่มีในจิตเพราะเรามีความรักเรามีสงความสงสาร การจะรักจะขโมยเขามันก็ไม่มีคิดจะยื้อแย่งความรักของบุคคลเองก็ไม่มีการกล่าวว่า,า้าไม่จริงก็ไม่มีว่ายาอยาบก็ไม่มีว้า,า้าส่อเสียดยุยงส่งเสริมาร้ณมอิจฉาสิยาบุคคลอื่นก็ไม่มีแต้กว่าจาเพ้อเจยเพ้อเจอเยเหลวไหลไรประโยชน์ก็ไม่มี นี่เป็นอันว่าการทรงบริหารสีทำตนให้เป็นประโสดาบันได้ง่ายแล้วก็แถมใจอีกนิดหนึ่งว่าเราต้องการพนุพานธมีการที่เราคิดอยู่ว่าเราจะทรงสินห้าให้บริสุทธิ์จะทรงสินประจำเพศให้บริสุทธิ์อันนี้เป็นศีลานุสติกรรมฐานถ้าเราทรงอารมณ์ไม่ได้ก็ชื่อว่า เรามีชาในสีลา,า,านนุปกติสมัฐานถ้าคึกถึงพระพุทาธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เป็นปกติก็ชื่อว่าเรามีชาในอนุสกติสามนี้หากว่าเราคิดถึงตั้งใจงอยู่ในพรม,มิหารสีทั้งสี่ระการเป็นปกติก็ชื่อว่าเรามีชาในพรม,มิหารสีจิตน้อมไปถึงผลิพานเป็นอาธมก็ชื่อว่าเรามีชาใน อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอันว่าอารมณ์แห่งการถึงประโสดาบันขั้นต้นมีเพียงเท่านี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงเข้าใจว่าการเป็นประโสดาบันเป็นของไม่ยากคนดีเป็นง่ายคนเลวเป็นยากเพราะห้าว่าคนเลวมีสันดานอบาบภูมิติดมา ก็ย่อมไม่เห็นคุณค่าของความเป็นประโสดาบันด้วยการปฏิบัติความดีเพียงแค่เล็กน้อยแล้วต่อจีนี้ไปข้ามรนดา่านพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงจำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปฏิยาสัยจงกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา